เอาละครับกลับมาเอาใจแฟนๆ PPTV นะครับเรากำลังพูดถึงแบรนด์ดังนั่นก็คือหัวเว่ยนะครับซึ่งเรากำลังพูดถึงสมาร์ทวอทช์นะครับหลายคนมีประสบการณ์ร้ายๆนะอุ้ยเห็นราคานะพอถูกแล้วแถมด้วยสุดท้ายพอซื้อไปเนี่ยใช้ไม่ได้จริงและปัญหาใหญ่สุดคืออะไรคะ
ถูกต้อง ชอบมากเลยนะคะของบีจริงๆอยากดูภาษาไทยแต่ทีนี้พอซื้อมาปุ๊บดูไม่ได้อักขระนี่คือไม่ตรงเรียงไม่ตรงเป็นภาษาต่างดาวก็มีโอ้โห
ใช่แล้วนะครับแต่นี่คือ Huawei Fit SE นะครับคือ Special Edition นะคือต้องบอกว่า Huawei Fit เนี่ยปกติราคาที่เขาแบบว่าเรือนหมื่นนะคือหมื่นกว่าบาทเขาจะลดเหลือ
ค่ะ
4,999 ใช่ไหมแต่วันนี้ครับเขาทำมาขายพิเศษและเอาใจผู้สูงอายุนิดนึงแต่ราคาเนี่ยน่าตกใจมากแล้ววันนี้เช่นเคยเฉพาะแฟนๆ
ใช่
PPTV นะเดี๋ยวจะมีของแถมเพิ่มพิเศษซึ่งตัวนี้ครับต้องบอกว่าหัวเว่ยเขาไม่ได้มาเล่นๆนะภาษาไทยเนี่ยถูกอักขระทั้งหมดนะครับแล้วก็หน้าจอนะครับเรียกว่าแก้ปัญหาผู้สูงอายุเลยเขาออกแบบมาชัดเจนเลยครับแล้วเป็นภาษาไทยทีละบรรทัดง่ายๆแบบนี้เข้าใจง่ายๆแบบนี้แล้วทำได้ทุกอย่างที่สมาร์ทวอทช์พึงต้องทำได้ครับเริ่มตั้งแต่ก้าวเดินนะก้าวเดินเนี่ยปกติถ้าเป็นนาฬิกาที่รู้สึกว่ามาตรวัดไม่ตรงเนี่ยคือแค่สะบัดนะพี่บีสะบัดเนี่ยก้าวเดินมันก็เดินแล้ว
ค่ะ ชัดเจน อ่า อ่า
แต่อันนี้ครับเขาวัดแบบว่าอุ๊ยเป็นแนวตั้งแล้วเดินจริงวัดขึ้นทีละก้าวจริงๆนะครับประเด็นที่2ครับการวัดอัตราการเต้นของหัวใจซึ่งนาฬิกาหัวเว่ยนะเคยช่วยชีวิตคนมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใส่เอาไว้ครับอยู่ๆหัวใจเต้น140 150 ตกใจพอไปวัดดูอ้าวกลายเป็นว่าเอ้ยมีเรื่องผิดปกติที่หัวใจก็ถือ้ว่าโชคดีไปนะครับเพราะว่าตัวนี้ครับใส่นาฬิกาตลอดหลายคนบอกอ้าวทำไมรุ่นคุณเชนไม่เหมือนที่ขายอยู่ตัวนี้เขาให้ผู้บริหารนะฮะอันนี้ตัวท็อปเลยนะครับเขาก็ให้มาผมก็อุดหนุนเขาด้วยนั่นแหละนะฮะแต่อันนี้เอาตรงๆก่อนทำได้เหมือนกันหมดเลยครับตัวนี้วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตรงเป๊ะเลยนะครับแล้วก็เรื่องของออกซิเจนพี่บี
โอ เออ อ่า ใช่ ค่ะ อ่า
สมัยก่อนเราต้องหนีบนิ้วใช่ไหมอันนี้ครับใส่ที่ข้อมือครับก็วัดได้เหมือนกันนะครับและที่สำคัญตัวนี้ครับเขาขึ้นชื่อเรื่องของ
ใช่ใช่
sleep รุ่นล่าสุดคือตัว Fit SE เนี่ยนะครับเขาเจาะจงเรื่องการนอนหลับแบบละเอียดยิบเลยซึ่งผมให้ดูนะครับผมนอนหลับเมื่อคืนเนี่ยนี่นอนไป7ชั่วโมง 55 นาทีได้รางวัลด้วยนะได้คะแนน80คะแนนแล้วบอกหมดเลยนะครับหลับลึกหลับตื้นตื่นมาสเปซบอกพาไปเข้าห้องน้ำหน่อยตอนตีหนึ่งบอกหมดขนาดนี้เลยแล้วก็วัดระดับความเครียดด้วยครับนี่ตอนนี้ไม่เครียดเลยขายกับพี่บีนี่สบายๆความเครียดระดับ40คือถ้าเกิน 100อ่ะถือว่าเครียดมากนะอันนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับและที่สำคัญอย่างที่พี่บีบอกว่าตัวนี้ภาษาไทยชัดเจนถูกอักขระแล้วที่ชอบที่สุดผมเคยซื้อสมาร์ทวอทช์
อ๋อ นี่ โอ้โห นี่ โอ้ ค่ะ
16,000 กว่าบาทนะชาร์จทุกวันแล้วสุดท้ายจนแบตมันเสื่อมดับระหว่างวันนะครับตัวนี้ชาร์จแค่45
ค่ะ อ๋อใช่
นาทีอยู่ได้ 9 วัน
โอ้โห
และที่สำคัญนะครับเวลาไปวิ่งนะนี่แคปหน้าจอแบบนี้ได้เลยครับเขาเรียกว่าโหมด GPS ครับวิ่งรอบสวนสาธารณะนี่เป็นวงกลมแบบนี้แล้วก็ไปโพสต์อวดใน Facebook ได้เลยแล้วที่สำคัญที่มันเป็น Fit SE นะครับ Fit เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายใช่ไหมต่อบลูทูธวางมือถือไว้ใกล้ๆในล็อกเกอร์ก็ได้วางไว้ที่ปลอดภัยนะแล้วก็เปิดเพลงฟังนะใส่หูฟังเอาไว้แล้วเลือกเพลงผ่านนาฬิกาได้ด้วย
ค่ะ นี่โอ้โห
ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมไหมพี่บี
พร้อมค่ะ
วันนี้นะครับจาก 4,999 ที่เคยขายนะครับมีสีดำกับสีชมพูให้เลือกนะครับลดไปเลยครึ่งหนึ่งเหลือแค่
ฮะ
2,499 บาท แล้วเฉพาะแฟนๆ PPTV ครับ นี่เลยครับแถมกระติกน้ำจากหัวเว่ย
ฮะ
Limited Edition นะครับยังสวยเลย เก็บได้ทั้งน้ำร้อน เก็บได้ทั้งน้ำเย็นนะครับ ฟรีไปเลยอีก 1 ใบ พร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับ 2,499 บาทเท่านั้น โทรมาที่ 1451 หรือ Line @amado นะครับ บอกก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้รับประกัน 1 ปีเต็มด้วยนะมีปัญหาโทรมา
นี่
1451 ได้เลย เดี๋ยวประสานทางหัวเว่ยเนี่ยจัดการเคลมให้เลยนะครับ วันนี้สมาร์ทวอทที่ทำได้ทุกอย่าง แล้วก็มี Special Edition นะครับโอ้ยวิ่งแล้วก็เห็น GPS นะครับ แล้วก็เล่นเพลงผ่านนาฬิกาผ่านหูฟังได้ ภาษาไทยชัดเจนวัดได้หมดเลยทำได้ทุกอย่างจ่ายแค่ 2,499 บาท โทรมาที่ 1451 หรือ Line @amado นะครับ ชาร์จ 45 นาที อยู่ได้ 9 วัน 9 วันนี่คือเลื่อนทั้งวันนะ ถ้าไม่เลื่อนเนี่ยผมลืมไปแล้วว่าผมชาร์จครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ รุ่นนี้ผมก็น่าจะไม่ได้ชาร์จร่วม 20 วันแล้ว คือตัวหัวเว่ยเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องแบบว่าไม่อยากให้แบตเสื่อมนะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับอยากให้ทุกคนได้ดูภาพหน้าจอนี้เลยครับ ถ่ายรูปเก็บไว้เลย แล้วรีบตัดสินใจนะครับ จะเห็นเลยว่าปกติเนี่ยเรามา on PPTV เนี่ย on เว็บหายเลยมันหมดจ่ริงๆนะครับ
ใช
ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยต่อให้ซื้อข้างนอกนะ เฉลยก่อนว่าราคาคือ 4,999 สำหรับรุ่นฟิตต่างๆนะ
รุ่นฟิตค่ะใช่
แต่ตัวนี้นะครับเป็น Special Edition ด้วยทำขึ้นมาเอาใจคุณพ่อคุณแม่เลยลดไปเลย 50% เหลือ 2,499 บาทนะครับ แย่งโทรตอนนี้เลยได้ 1 เรือนนะ แล้วก็ได้กระติกน้ำไปอีก 1 ใบแบบนี้นะครับ ใครมีบัตรใบนี้ครับลดด้วยเหลือ 2,374 บาท รีบใช้สิทธิ์ตอนนี้เลยนะครับ โทรมาก่อนที่ 1451 หรือ Line @amado หลายคนกังวลสรุปมันกันน้ำไหม
โอ้
จุ่มให้ดูสักทีแล้วกัน เพราะมันใส่ว่ายน้ำแล้วก็วัดกิโลแคลอรี่ได้นะวัด burn อะไรได้หมดเลยนะครับ
นี่ ว้าว
นี่คือการย้ำโปรครั้งสุดท้ายครับหัวเว่ย Fit SE จาก 4,999 บาท รับประกัน 1 ปีพร้อมกระติกน้ำวันนี้จ่ายเพียง 2,499 บาท โทรมาตอนนี้เลยครับที่ 1451 หรือ Line @amado นะครับ
รีบโทรเลยค่ะ โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 30 มิถุนายน 2567